สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง งัวพี่น้อง งัวมันกำลังสิ งัวมันกำลังสิ งัวมันกำลังสิได้ลูกพี่น้อง อันนี้พี่น้อง มันเบ่งอยู่พี่น้อง ป้าเพิ่นว่ามันเจ็บท้องแล้วมันมาว่าซั่น อ๋อ ยังบ่ทันได้ มันเบ่งอยู่ อาจสิเป็นตีนมันละมั้ง เฮ็ดกุบดูบอยู่ในอันนั้นมันนะ แต่เฮิงเลยลอย ยังบ่ทันได้ออกซ้ำพี่น้อง รอลุ้นรอชมนำกันเนาะพี่น้อง สิเป็นตัวเถิกหรือตัวแม่เนาะพี่น้องเนาะ อาจสิบ่โดนปานใดดอกพี่น้อง นะเฮ็ด อาจสิตีนมันเลยเฮ็ดจุบุอยู่นะ ตีนหรือหัวแหละ รอลุ้นรอชมนำกันนะพี่น้อง
มันสิออกแล้ว
ออกแล้วว่าซะ อ๋อ ได้ยินว่าป้าเพิ่นน่ะปกติน่ะ หัวกับก้นน่ะออกก่อน เออ หัวกับอันตีนทางหน้าน่ะออกก่อน เออ นี่เด้พี่น้อง อุ้ย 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 ป้าออกแล้วป้า วิดแล้ว วิดแล้ว ออกมาพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ตัวดำ ใหญ่เติบได้ป้า ใหญ่เติบ ยังน้อยเดียวหนึ่งนะ ยังน้อยเดียวหนึ่ง ยังแต่ตีนน้อยเดียวหนึ่งนะ โอ้ย ยังน้อยเดียวหนึ่งนี่นะนี่ ถ้ามันลุกก็มันออกแหละ งัวป้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ลูกเบี้ยลูกเบี้ย
ได้จักโตเลยงัวตัวนี้นะป้า
มันกำลังจะเหยียบ
ได้หี
ลูกเบี้ยแม่ อีดำ
ได้ตัวแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
มันสิเอาลูกเป็นอยู่บ่เด้
ลูกลูก
ได้ตัวแม่พี่น้องเอ้ย แม่ก็ยังบ่ลูกซ้ำ
ลูกเบี้ยลูกมึงแม่ ยังเมื่อยบ่ ฮะ ฮะ ลูกเบี้ยลูกอะ ลูกอะไร เดี๋ยว เดี๋ยวลูกอะ เดี๋ยว
ได้ตัวแม่พี่น้องเอ้ย รอลุ้นรอชมตอนอัน เอาน้องมันอีกเนาะพี่น้อง
อ้วนเนาะเนี่ย
ของมันมันใหญ่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็แล่นปิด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 อันนี้นะ สิเฮิงยัง มันกำลังสิอยากลูกเลย คนออกมาแบบนี้ก็ยังไข้อยู่เลยเนาะป้า
เอาคัน ยังคันมึงเลี้ยว
ฮะ
มึงสิเลี้ยวบ่ ออกมาแล้วเลี้ยวคืองัวนี่
แล้วแล่นบ่
มันก็ไปได้เขายังว่าดิ
น้อยหรือใหญ่ก็ไปได้บ่
แม่นแต่ว่าเขาเลี้ยวเอา เลี้ยวคืองัวคือควาย
เออ ฟังเอาเด้อพี่น้อง แม่น้องแทนก็สร้างเว้าเนาะ <laughs> แม่น้องแทนก็เว้าเล่นเว้าหัวไปซื่อเลยเนาะพี่น้อง
เจ็บท้องไอ้ลูกขึ้นมาเงือก
เออ เจ็บท้องเพิ่นย่างขึ้นมาเงือกๆ ว่าซั่น บ่เฮิงดอก คือจังได๋มันก็ได้นะป้าเนาะ มันน่ะเนาะ คือของบ่าววันน่ะบ่ได้เฮิงใด เราเบิ่งเราชมตอนน้องมันเด้อพี่น้อง ว่าสิดกสิอันน่ะส่ำใดนะพี่น้อง มาบัดนี้นะย่างแล้วพี่น้องเอ้ย ตะกี้น่ะยังนอนบ่ได้กินนมเลย น้องยังทันได้ออกใส่นั่นตัวยั่วอยู่
ให้ลูกกินนมดำเอ้ย ให้ลูกกินนม ให้ลูกกินนม มาดูดเบิ่ง
อ้วนเนาะ อ้วนตัวใหญ่ อะไร เฮาเว้ากับป้าอ่อน ป้าอ่อน คนน่ะ อันเกิดมามันคือบ่อัน
ย่างคืองัว
ย่างคืองัวนี่วะ ป้าอ่อนแล้วมึงกล้าเลียบ่ป้าอ่อนวะ ลูกมึงนั่นลาวอะ ถ้ากล้าเลียมันก็ย่างลาวอะ
ดำออกมา ดำออกมา
เว้ากับป้าอ่อน ก็เว้าหลิ้นเว้าหัวกันไปซื่อๆ นี่แหละ พอได้หัว ยังบ่ทันได้มีน้องซ้ำพี่น้อง จักสิจักโมงจักยาม
มันก็ออกน้อยเดียวนึง บ่ได้ไปไปยากอ้อยไม่กิน
มันก็ออกน้อยเดียว ยังบ่เฮิงปานใดดอกพี่จัก แม่นบ่เอื้อย รอลุ้นนำกันนะพี่น้อง ต่อด้วยคลิปน้องแทนเนาะพี่น้อง งัวได้ลูกแล้วต่อด้วยคลิปน้องแทน เพราะว่าน้องมันออกกลางค่ำกลางคืนพี่น้อง แม่น้องแทนเลยบ่ได้ถ่ายให้ FC เบิ่ง ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ โอ้ย เก่งเด้อผู้ หล่าขึ้นโลดพุ้น ถูหญ้านะแม่ลูกหล่า ถูหญ้าก่อน เฮ้อ บ่เอาบ่ แม่บ่มักแบบนี้ หันหน้ามา หันหน้ามาหาแม่พี่ บักหล่า เล่นกับน้องมะลิพี่น้อง ถูหญ้านะแม่ลูก ถูหญ้า ถูหญ้าไว้ ถูจ้า ถูจ้าดู ถูจ้าดิลูก เออ ถูจ้าดู ถูจ้า โอ้ย เล่นกันอยู่พี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศหนาวๆ พี่น้อง ต่อด้วยคลิปน้องแทนกับน้องมะลิเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ FC ทุกๆ ท่าน ช่วงนี้อากาศมันหนาวแฮงหลาย นั่นบักหล่าอย่าเล่นน้ำลูก ปิดไว้ น้ำนะเบิ่ง แม่สิแส่น้ำคนก่อนนะ มาน่ะ พากันเล่นเสี่ยวพี่น้อง <laughs> พากันเล่นกระโปงกระป๋อง <laughs> อีหล่ามาพี่ลูก หล่าเอ้ย มาพี่เอ้ย มาหาพี่เอ้ย มาหาพี่เอ้ย มาทางนี้ มาไว้ สุดเลยพี่น้องเอ้ย ไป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  พากันเมือ เฮ้อ
ลิลี่ ใครที่ไหน เสียงกูเชาะ
เบิ่งได้พี่น้องเอ้ย ผู้ป้าเฮ็ดอะเซาะ สิเซาะ FC ผู้ใดสิเซาะอันในอยู่ในเจอ สิพากันไปหาหอยพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนอยากไปนำอยู่หากแต่ว่าบ่ได้ไปนำดอก เพราะว่ายากน้องแทน
ยากน้องแทนจ้า
น้องแทนไปนำบ่ได้ดอกน้องแทนนะ
น้องแทนไปหาหอย
บักหำไปบ่ลูก ไปหาหอยลูก
เขาเด้อแบงเสียมกูนักกูเสียมมึงเด้อ
โอ้ เสียมมันกับเขาแล้วนี่ นี่ เสียมมันน่ะ
อีแต่แล้วนี่ก็สิไปนำบ่ บ่
ไปพอลงป่าฮ้องพอมันได้นำทางเออ
เออ เสียงกระแจกกระแจกแค่นั้นแหละเนาะ
เก็ส่งก็ต้องส่ง
อีหยังส่งก็ใส่ อีหยังใส่ ใส่ส่งขาสั้นบ่ไปนะ
รถสิล้มอ่ะ
มันมีหนาวดอก
มันแดดออกเลยเนาะ
มันบ่แดดดอก เวลาเข้าป่าติ มันขูดแข้งขูดขาน่ะติ
เอ๊ะ เป็นไรแบเขาว่านนี่เด้ คันเก่าอยู่ขยะขยะ มึง
เอาเกียร์
ไปผ้าต่อเพิ่มบ่วะ
โอ้ สุบังสุเหี่ยว สุบังเหี่ยวแทน
โอ้ มีแต่มึน
เอาเถอะ
ขาพุ่นน่ะ
ขี่น้ำไอ้แบงค์
ไปใส่ ลง ลง ลง
เจ้า
เล่นมึงวะ เอามาเล่นกันนะ เอาเตี้ย ไปเซลเลย ไอ้ไปเด้
ไปเสียมึงน่ะแบงค์
โอ้ ออกเตี้ย ออก ออก ออก
มา มาเตี้ย ไป ไป เข้าไปป้ากูเลยเร็วๆ
อ้าว มาลูก มา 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 เอาเบิ่ง เอาพี่น้อง อีหยังลูก ไอ้แบงค์ไปหาน่ะ สิให้แนวใดลูก มา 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 แม่พาไป ไปแม่ ไป ไป มาแม่อุ้มมา โอ้ย บักหลาก็อยากไป มันบ่แม่น
บายบาย ไปหามาต้อนเด้อ ไปหามาต้อนเด้อลูกเด้อ
ว่า โอ้ หาอยากไปนำเขาพี่น้องเอ้ย แท้จริงก็บ่เคยไปเคยหยังนำเขาดอก หาอยากไปนำเขา กระรอกเอ้ย พาน้องมาเล่นพี้หำ ไวไวไว มาเล่นอยู่พี้ เออ ไอ้กระรอก ให้ไอ้กระรอกเล่นนำ น้าใหญ่อยู่ไสน้อ เออ บักหลาได้รถจก ใส่รถจกบักหลาเด้ หลังจากหายแล้ว แล้วก็ถามแล้วบาดนี้ หาย ไป อิหยังอันนั้นน่ะ จกอิหยังนั่นน่ะ เอ๊ะ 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 ทั้งน้ำหูน้ำตา <laughs> พูด รถจกบักหลาก็อยู่พู้น พูดของเล่นใหม่บักหำน่ะ โอ้ย ของเล่นบักหำ ได้ ได้ ได้แล้วก็ยิ้ม เอ้า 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 เฮ้ย อย่าไปคาบ ขี้เดียด อ่ะ ลง หือ หือ โอ้โห อย่าไปเฮ็ดรถได้ลูก รถมันแฮ่งกระต่าย มันแฮ่งกะโลโซ่เลยนะ เออ บ่ บ่อันนั้นก็บ่อันนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ นะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ ลาเลยเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย